ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ นักศึกษาสาขาวิชาการเงินคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ไอเดียเด็ดคว้ารางวัลสุดยอดคลิป Viral หัวข้อเทรดระยะสั้นในการแข่งขันเทรดหุ้นจำลองของมหาวิทยาลัยทั้ง 9 แห่ง
นักศึกษาชั้นปีที่ 3 สาขาวิชาการเงินคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี นายสุรเมธอ้นฉ่ำ นางสาวนภัสสร วรโพ นายธาดาทองบุญ นายนันทพงษ์สังนัดครา และนายสุทัศน์อินทริง คว้ารางวัลสุดยอดคลิป Viral หัวข้อเทรดระยะสั้น และรางวัลสุดยอดคลิป Viral Popular Vote Insanist Hero Stock You Challenge ในการแข่งขันเทรดหุ้นจำลองของมหาวิทยาลัย 9 แห่งได้แก่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต มหาวิทยาลัยกรุงเทพ มหาวิทยาลัยรังสิต มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ มหาวิทยาลัยสยาม สถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่น และสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ จัดโดยบมจ.หลักทรัพย์ Financial Science โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ธนัญญากองแก้ว อาจารย์ที่ปรึกษากิจกรรมเปิดเผยว่า การที่นักศึกษาส่งผลงานคลิป Viral เข้าประกวดในครั้งนี้ทำให้ทราบถึงศักยภาพของนักศึกษา ซึ่งมีวิธีการหาความรู้ด้วยตัวเองที่หลากหลาย สามารถฝึกปฏิบัติเองจนชำนาญ แม้จะเรียนสาขาวิชาการเงินได้ความรู้มาทำคลิปก็ยังไม่เพียงพอ ทักษะการออกแบบที่สร้างสรรค์ ทักษะการตัดต่อและทักษะการสร้างคลิปเป็นสิ่งที่จะช่วยพัฒนาศักยภาพให้นักศึกษามากยิ่งขึ้นณัฐพล ดีอุด ทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรี รายงาน
ผู้ว่าททท.ห่วงยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 ยังเกินหมื่น ขณะที่วัคซีนช้า ปรับแผนเปิด 10 จังหวัดนำร่องรับต่างชาติ นายยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือททท.เปิดเผยว่าจากการที่ศบค.รายงานพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่ เพิ่มขึ้นวันละกว่า 10,000 คนนั้นทำให้ททท.อาจจะต้องปรับแผนเปิด 10 จังหวัดนำร่อง ได้แก่กรุงเทพมหานคร เชียงใหม่ ประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรี ชลบุรี ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี กระบี่ พังงา และบุรีรัมย์ รับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่กำหนดไว้ในเดือนตุลาคมนี้เพราะมองว่าการระบาดของโควิด -19 ในขณะนี้ยังไม่สามารถควบคุมได้ และผู้ติดเชื้อยังอยู่ในระดับสูง ขณะเดียวกันการกระจายวัคซีนในแต่ละพื้นที่ยังค่อนข้างน้อย จึงเตรียมหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อประเมินสถานการณ์ก่อนที่จะมีการพิจารณาอย่างรอบคอบ เรื่องของความปลอดภัยและความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น หากเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาในประเทศ รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้า กับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี